ในงานฌาปนกิจศพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของโควิดระบาด ในช่วงของการใช้ชีวิตแบบ New Normal นั้น การจัดระเบียบ ขึ้นวางดอกไม้จันทน์บนเมรุ เป็นหน้าที่ของพิธีกรที่ต้องจัดระเบียบ และเพื่อให้เกิดความเรียบร้อย ทุกคนมาในงานปลอดภัย วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับขั้นตอนการวางดอกไม้จันทน์ การจัดระเบียบเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยของการวางดอกไม้จันทน์บนเมรุมาเล่าสู่ฟังครับ สวัสดีครับผมหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศร จากช่องหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศรครับ ช่องของผมเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรทั้งในงานมงคลและงานอวมงคลนะครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม กรุณากดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับ ผมได้มีโอกาสได้ไปเป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อสมเจตถวิลหวัง อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเตย อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี งานนี้มีผู้คนมาร่วมงานอย่างมากมาย เจ้าภาพได้จัด เตรียมเต็นท์ต่างๆไว้เป็นโซนๆ แบ่งเป็นสัดส่วน และเป็นที่โล่งโปร่งสบายนะครับ มีโซนที่หนึ่งก็คือโซนที่บริเวณเต็นท์ประธานในพิธีและหลังประธานในพิธีไปอีก โซนที่สองคือเต็นท์ที่อยู่ทางด้านหน้าเมรุนะครับ โซนที่สามคือโซนที่อยู่ตามร่มไม้ และโซนที่สี่คือโซนที่ อยู่ที่ศาลานาบุญ ผมแบ่งเป็นโซนๆเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเวลาที่ผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรนั้น ผมได้เชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นทีละโซน โดยแจ้งก่อนล่วงหน้าว่า
ส่วนที่เหลือ กรุณาได้นั่งรอ นั่งรอก่อนนะครับท่านอย่าเพิ่งลุกนะครับส่วนโซนที่สองคือโซนเต็นท์ทางด้านหน้ารอก่อนนะครับโซนที่สามคือโซนฝั่งนี้นะครับขออนุญาตรอก่อนนะครับไม่ฉะนั้นแล้วจะเกิด การคับคั่งของผู้คนนะครับ หลังจากที่พระคุณเจ้าได้วางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้ว ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ขออนุญาตตั้งเป็นสองแถวนะครับขออนุญาตตั้งเป็นสองแถว แล้ว วางดอกไม้จันทน์เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านลงบันไดทางด้านซ้ายและบันไดด้านขวานะครับบันไดทางด้านขวา ส่วนของที่ระลึกนั้นนะครับทางเจ้าภาพได้มอบให้กับทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมีอาหารว่างมีเครื่องดื่มมีหนังสือที่ระลึกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านวางดอกไม้จันทน์เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านสามารถที่จะลงบันไดทางด้านซ้ายมือและขวามือของท่านนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับตั้งแถวเป็นสองแถวนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างรักษาระยะห่างด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านครับและก่อนเดินทางกลับขอความกรุณาได้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สักครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ ขอขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือครับ เห็นไหมครับว่าส่วนเต็นท์ที่เหลือเต็นท์ที่เหลือนะครับท่านยังสามารถมองเห็นความเป็นระเบียบนะมองเห็นท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ที่เต็นท์ร่วมกับท่านประธานนั้นนะครับได้วางดอกไม้จันทน์ แต่ถ้าท่านลุกขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับท่านก็จะจะไม่ได้เห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อย ท่านก็จะมาอยู่ที่ บันไดเมนก็จะเกิดความไม่สวยงามนะครับเห็นไหมครับแถวแถวฝั่งนี้นะครับตั้งแถวยาวเลยนะครับสุดยอดมากเลยนะครับลองตั้งแถวเป็นสองแถวครับท่านครับรักษาระยะห่างครับ
โปรดรักษาระยะห่างทางสังคมตามมาตรการสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้างานและเมื่อพิธีการต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับได้มีการวางดอกไม้จันทน์ผมได้เชิญท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ที่เต็นท์ท่านประธานและทางด้านหลังนะครับได้ลุกขึ้นก่อนแล้วตั้งแถวเป็นสองแถว ตั้งแถวเป็นสองแถวนะครับ แถวด้านซ้ายและด้านขวาโดยมีโต๊ะสำหรับวางดอกไม้จันทน์อยู่ตรงกลาง ขนาบด้วยแถวสองแถวแล้วก็เดินขึ้นบันไดเมนผู้ที่เดินขึ้นบันไดเมนเสร็จเรียบร้อยแล้ววางดอกไม้จันทน์ก็ลงทางด้านซ้ายและด้านขวาไปเลยนะครับนี่ก็จะทำให้ ไม่ได้เกิดความแออัดนะครับไม่มีการหว่านเหรียญโปรยทานเพราะได้บรรจุอยู่ในถุงมอบของที่ระลึกเรียบร้อยแล้วนะครับในถุงที่ระลึกก็จะมีหนังสือที่ระลึกมีเหรียญโปรยทานมีน้ำดื่มมีอาหารว่างให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในถุงกระดาษท่านผู้มีเกียรติก็สามารถที่จะ ถือถุงแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับ เมื่อ ผมจัดโซนนะครับโดยโซนแรกก็คือโซนที่นั่งอยู่ที่บริเวณเต็นท์ประธานได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ก่อนอันดับแรก เรียบร้อยเสร็จก็เชิญ โซนที่สองอยู่ทางด้านหน้า อยู่ทางด้านหน้าเมนนะครับที่นั่งบนเต็นท์ด้านหน้าเมนก็ขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้วก็ตั้งแถวเป็นสองแถวเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะต่อด้วยโซนที่อยู่ตามร่มไม้นะครับโซนที่อยู่ที่ศาลานาบุญก็ลุกขึ้นก็เป็นเสร็จพิธีใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาไม่นานแต่ทุกอย่างเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัย พิธีกรต้องประจำอยู่ที่โพเดียมอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อกำกับแถวเพราะถ้าหากว่าพอขึ้นวางดอกไม้จันทน์แล้วพิธีกร วางไมค์เลยครับไปทำหน้าที่อื่นหรือไปทำอย่างอื่น ไม่ได้ควบคุมกำกับอาจจะทำให้งานไม่เรียบร้อยครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ผมได้ประสบการณ์ตรง และได้จัดการมาแล้วเกิดความเรียบร้อยครับแขกผู้มีเกียรติก็ ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย รักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยด้วย นี่คือเรื่องราวดีๆที่หมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศรได้นำมาเล่าในช่องนี้นะครับช่องหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศรกรุณากดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับช่องหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศรเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ